ให้เสียงภาษาไทยโดย tanudan
แกนี่ยิ่งแกยิ่งงุ่มง่ามนะเซอร์เก้ เป็นชะตาที่แกเลี่ยงไม่ได้ ฉันซ่อนตัวอยู่เป็นชั่วโมงแต่แกกลับไม่รู้สึกอะไรเลย น่าสมเพช ฉันต้องการแบบสมน้ำสมเนื้อ แต่แบบนี้ล่ะ ที่ได้
นายท่าน นี่เป็น พื้นที่ต่อไป
ติดเครื่องซะ แล้วเริ่มการออกล่า
ถึงบริเวณเมืองควีนส์แล้วกำลังทำการลงจอด
คุมประตูไว้ มันอาจโผล่มาได้ทุกที่
พวกแกมันไม่รู้อะไร
สไปเดอร์แมน
ฉันบอกให้เลิกการล่าลิซ่า อย่าไปยุ่งกับคอนเนอร์
พลังใหม่ก็ช่วยอะไรแกไม่ได้หรอกไอ้แมงมุม
เครเว่นอยากล่าเหรอจะได้จำไปจนตาย
จัดการมันเลย
แล้วมันจะไม่กล้ามาเหยียบนิวยอร์กอีกเลย
กำลัง standby ดาวเทียมตรวจจับการเคลื่อนไหวทั้งหมดแล้ว กำลังระบุพิกัด ตรวจพบเป้าหมายที่ตลาดปลาฮาเลมให้ทุกหน่วยโจมตี
ฉันต้องข้ามแม่น้ำ ไปถึงไม่ทันแน่แน่ ไม่พวกฮันเตอร์ตามคอนเนอร์ไปที่ตลาดปลาฮาเลมแล้ว
ลิซาร์ด กำลังไป นี่ฟังดูเหมือนกับว่า
เราไม่มีเวลาแล้วรีบไปซะ
งั้นไว้คุยกันวันหลังนะ เกนกี้ มีกิ้งก่าหลุดแถวตลาดปลาว่ะ
ซูชิลดราคาแหง
โดรนที่แฮกมายังอยู่ไหม
เอาไปซ่อนแม่ลำบากโคตรแต่ได้ เดี๋ยวบูทให้แล้วเจอกัน
มาเร็วกันจัง จะปล่อยให้เจอคอนเนอร์ไม่ได้ งั้นเขาเสร็จแน่
กระจายกันไป ถ้าเจอลิซาร์ดอย่าลุยเดี่ยวเด็ดขาด ดูปลาพวกนั้นสิ ถูกกินหมดแล้ว
อยู่เงียบๆก่อนนะ เฮ้ย ออกล่าเป็นไงบ้างวะ ปลาตายเป็นตันๆแบบนี้ แย่จังเลยนะ เอาล่ะ นายอยู่ไหนคอนเนอร์ อาจอยู่ในโรงรถนี้ก็ได้ คอนเนอร์พังที่นี่ยับ น่าจะกำลังอาละวาด นี่ฉันอยู่ไหนล่ะเนี่ย หาฉันเจอได้ไงอะ
เศษปลาน่ะ โดนกำลังแกะรอยลิซาร์ดอยู่
เขากำลังกินอยู่เราเล่นทีเผลอได้ เกนกิ หลบหลังฉันไว้นะ มันก็แค่หนังนะ
ไม่ได้หมายความว่าเขาใหญ่ขึ้นเหรอ
คงจะหิวขึ้นด้วย โอ้ ไงพวก ชุดใหม่เหรอ
ในตึกมีแต่พวกฮันเตอร์ได้เบาะแสคอนเนอร์บ้างไหม
เออได้สิแกงกี้กำลังแกะรอยเขาอยู่
ไงคุณปาร์เกอร์ ผมหมายถึงคุณเอ่อสไปเดอร์แมนเอ่อ
แต่ยังไม่หมดวันสักหน่อย
เฮ้ยฉันคิดว่าฉันเจอแล้วล่ะ
แกงกี้เฮ้ยรอเดี๋ยวสิ ไม่ใช่ฉันนะ
ฉันก็ด้วย
ฉันไม่มีท้องด้วยซ้ำเพราะงั้น
ไปกันเรา
เฮ้ย
อ๋อ ไปไปไปจับเป็นมันมา
เฮ้ย
ปล่อยคอนเนอร์ไปไม่ได้แฮร์รี่กำลังจะตายและเขาเป็นคนเดียวที่จะช่วยได้
ไม่มีทางคุณจัดการโดรนเลยเจตสกีผมขอ เฮ้ย ขอยืมนี่หน่อยได้เปล่า
นี่มันโคตรจะน่าตื่นเต้นเลย
อย่าประมาทนะ ระวังโดรนนั่นไว้ด้วย
ไม่ต้องห่วงนะไม่คิดว่าโดรนพวกเดียวกันน่ะ
สไปเดอร์แมนเอามันออกไป
คือถ้าจะให้พูดจริงๆแล้วแม่น้ำอีสเตอร์คือทะเลตั้งหาก
สไปเดอร์แมนกำลังสู้อยู่งั้นเหรอ
ทุกคนหลบเร็วหลบหน่อยหลบหน่อยผมจะถ่ายรูป
ช่วยเรือนำเที่ยวได้เดี๋ยวฉันจัดการนกกระป๋องนี่เอง นี่ ฉันเตือนแล้วนะเรื่องคอนเนอร์เนี่ยจากนี้อย่าหาว่าไม่เตือนเลย โอ้พิษเหรอ ดีแค่นี้หรือไง
ตอนนี้ใกล้แล้วทางเมืองปลอดภัยทางนั้นเป็นไงบ้าง
ไม่จุดเลยโอ้ย
ผมตามมาแล้วเดี๋ยวเรามาหยุดมันด้วยกัน
ไม่ทันการแล้ว ได้ตัวแล้วแต่เวลาบึ้ม
โอ้เดี๋ยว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 สไปเดอร์แมนมันมี ระบบป้องกันสไปเดอร์แมนรอเดี๋ยว เฮ้ย เฮ้ยเออ
ทางนั้นตามลิซาร์ดไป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 
เร็วขึ้นมาไปกันเร็ว เขาอยู่หลังนาย
รู้แล้วรู้แล้ว ว้าว
เร็วอีกสิ
ก็บินเร็วอีกสิ ฉันไม่อยากไปกับข้าวลิซ่า เฮ้ย ได้แล้ว จับไว้ ระวัง ทุกคนหาที่กำบัง
ทำบ้าอะไรกันอยู่
จะสอยปืนนั่นอยู่ แต่เข้าใกล้ไม่ได้เลย
แต่ฉันทำได้ฉันพูดเดียวกับมันจำได้ปะ
ก็แค่นั้นเอาล่ะนับถึงสามเครื่องนะ
พร้อม
หนึ่ง สอง สาม เครื่อง
เขาหนีเราไปได้
ชิวๆพีท ได้เครื่องติดตามมาแล้ว รีบไปกันพวกเขายังไปได้ไม่ไกล
ไม่ เขาเป็นของฉัน
แน่ใจเหรอ ฟันใหญ่น่ากลัวนะ
ฉันเองก็ด้วย
อ่าปกติเขาไม่เป็นแบบนั้นใช่ไหม
ไม่สิ เขาไม่เคยเป็นแบบนั้น